กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะเกมใหม่สโตร์ไทยล่าสุดนะ idle งานดีภาพสวย รวมเหล่าฮีโร่ที่เรารู้จักอยู่ในเกมนี้แล้วนะฮะโหลดได้เลยนะฮะก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OverTopup นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่นะมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรายเดือน Honkai Star Rail Genshin Impact Ragnarok ทุกเวอร์ชันเนี่ยแล้วก็ล่าสุดของเรานะฮะ นี่ Black Clover นะฮะ ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่อุดหนุนร้านเราด้วยนะจ๊ะ เติมเกมจะถูกต้อง OverTopup นะไปลุย เนี่ยคุณคุณไหม เจไดนะไอ้นี่ก็ ไอ้แรคคูนน่ะในเรื่องอันนั้นน่ะ โอ้โหงานดีมากครับสไตล์ฝรั่งเลยอย่างเงี้ย มีหมดนะฮะทั้งอ่า Android แล้วก็ iOS นะฮะ มาโหลดเล่นกันได้ เหมาะกับสายขี้เบื่อนะฮะสายขี้เหงาเกมต่างๆนะเดี๋ยววันพีซเวอร์ชันใหม่ก็จะเปิดนะครับผม ก็ไม่วันนี้หกโมงเย็นก็พรุ่งนี้หกโมงเช้านะฮะ วิ เจ๊ แจกตัวสวยมาเลยวะ อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องนั้นเนาะ ที่เป็นสายฟ้านะฮะ หน่วยอะไรนะ เออที่ใช้พลังสายฟ้านะครับ นี่ใช้ท่าไม่ตายอัตโนมัตินะครับดาบเจไดนะฮะ สายฟ้าพิฆาตตีหมู่นะฮะแจ๋วนะฮะ แจ๋วเลยนะครับ ได้ดู เออ พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดแจ๋วเลยนะครับ ว่าไงนะครับ ไปเยี่ยงนะฮะ I am good ก็มาเนี่ยล่วงเลย เหมือนมาก ทำคล้ายทุกอย่างเอามาครับ แขนจักรกลก็มาแล้วผม เออเอาเข้าไปดิ มีสาม skill นะแสดงว่าเป็นตัวสีฟ้านะฮะ เดี๋ยวเราต้องลองดูว่าเราจะเปิดกระชาได้เกลือหรือ หรือได้เค็มนะฮะ อันนี้ใส่อาวุธฮะก็เล่นตามที่เขาใส่อุ้ยน่าน่าเล่นมากนะฮะเพลิน ลองใช้ rotation control ปรับดูนะ นี่ผมก็จะมีสี่คนนะฮะแถวหลังหนึ่งโอ้ยยังเท่ดู <laughs> ยืนจกกระเป๋ายิงเลยนะผม ไป โอ้โหสองคนแถวหลังครับกวาดหมด เดี๋ยวมันคงให้อัพเจได เอียงเหมือนน่ะ อ้าวไม่ให้อัพด้วยเหรอ อ่ามี buff ซ้ายมือนะเราก็มีมันก็มีเนาะ ตอนนี้มี buff แค่ เอ ที เค สิบ อันนี้สิบมีแสงมืดนะฮะ แต่ว่าแสงมืดทำไมสีแปลกๆน่าจะเป็นฝั่งตัวร้ายกับฝั่งตัวดีนะครับผม นี่สงสัยมันให้เราตายมั้งแล้วเราก็ไปอัพนะฮะ โอ้โหยิงเบิ้ลสาม มันทำการ์ตูนดีวะเอ้ยมันทำภาพภาพสวยดีนะผมว่า อ่าครับมีหลุมตรงนี้นะครับผม อะไรวะ เฮ้ย อ๋อวิ่งเหรอ เออเอาไม่รู้โหมดอะไรนะแต่มันวิ่งฟันเอง อัพดาวเหรอ เดวิลเหรอ ทำไมแปลกๆวะ เฮ้ย ต้องวิ่งนะครับผมไม่วิ่งไม่ได้ ตายเร็ว ต้องวิ่งเอาของด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ต้องวิ่งเอาของด้วยครับผม เอาไม่ให้ผมกลับด้วย เฮ้ย หมดอะไรเนี่ย กลับยังไงแต่เนี้ย เอาละงานเข้างานเข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยววิ่งเยอะนะครับ เออเอาสอนเสร็จแล้ว มันไม่เก็บให้เราเนี่ยเราต้องวิ่งหนีเองเนี่ย โอ้โหบอสมาด้วยเวรกรรม แค่วิ่งก็จะตายแล้วบอสมาอีกนะฮะ โอ้โหใส่ชิปอย่างแรง ไม่รู้หมดอะไรของมันนะผม พยายามจะเข้าใจมันอยู่ มาดูบอสมันวิ่งไล่ผมอะ ตายนะฮะ แค่นี้ได้เพชรแล้ว เป็นเหมือนพวกเก็บกล่อง idle อะไรหรือเปล่าเนี่ยเป็นหมวด หมวดปราบบอสหาของอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่กล่อง idle เราอยู่ตรงนี้ quest เราอยู่ตรงนี้ เนี่ย quest รายวันนะผม ก็ quest อันนี้ แล้วก็ อีเวนต์มีอะไรให้ โอ้โหพันเพชร ให้กูเยอะแท้เลย อันนี้ผงเนี่ย ติดกิจกรรมเจ็ดวันเนาะ อ๋อนี้ได้อีกร้อยเพชรในคอมเมนต์ ไปเปิดกระชาได้ยัง ฮีโร่แล้วอัพแท้งก่อนดีกว่าเนี่ย ยืนหน้าเกินไป เอาอัพคันไปด้วย อ่ะยืนไปเลยสักยี่สิบหมด ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวหมดจ้อยนี่ สายไปเกียร์ หมด จบ เอ่อ กิวมีเนาะเอ่อแคมปิ้งเนี่ย อืมกาชา มันไม่เห็นให้เปิดว่ะ ไปเอาให้ถึงให้จบเลย เอาให้จบด่านหนึ่งขีดหกเลย อืมให้ ให้เจไดค้ำหน้าไปก่อน ไปต่อครับอ่า โอ้เจไดตัวแจกดีเนี่ยมันติดสตันหมู่เลยนะ ผมบอกเลยว่าไอเดนเกมนี้ห้ามพลาดนะสโตร์ไทยด้วยนะ งานดีมากเลยอ่ะ ภาพสวยด้วย เฮ้ยด่านหนึ่งมีกี่ด่าน สิบด่านนะเดี๋ยวลองดูดิไหวปะ ดาบเจไดนี่โคตรโหดเลย เดี๋ยวเจไดจะตายแล้ว เรียบร้อยแถวหลังเราเรียบร้อย งานเข้าแล้ว ไม่ผ่านไม่ได้เปิดแล้วกระชา เออมันก็แนะนำให้เก็บกล่องไอเดนนะถ้าไม่ผ่านแล้วก็ไปที่ฮีโร่ ผมสอนช้าไปหน่อยวะ โอเค เรียบร้อย ใส่วุฒเรียบร้อย เอ่อ Adventure Bad Camping นะ World Map ไปต่อนะฮะ แถวหลังเราอัพแล้วน่าจะช่วยได้เยอะนะฮะ บึ้ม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 ลูกโอ้ย บึ้มบึ้มลูกรอดไหม เรียบร้อยรอดเว้ย อืม จบแล้วนะฮะ โอ้ยังเว้ยสิบสองด้าน อืมกดคูณสองไม่ได้ด้วย เล่นเพลินมากนะเออสายฟรีสายขี้เบื่อก็ ไม่ควรพลาดเกมนี้เล่นเพลินเกิน เพลินจัดจะห้ามใจ ไป หนึ่งขีดสิบ อ่า ยังว่ะ เฮ้ยมีต่อเฉย มีต่อก็ใส่ไปครับผม พึ่งพี่เจไดนี่แหละครับ ไอ้ยัง ยิงลูกซ้อนกันเลย สู้บวบเขาให้ โอ้ด่านนี้ง่ายฮะ คุณคุณไหมตัวละครศัตรูนะคุณคุณนะ นี่บอสเปิดแล้วลิฟต์ stage สองโอ้โห มันต้องอย่างนี้ idle นะแนวตั้งบอสต้องใหญ่นะฮะ อย่างนี้งานมันเลยฮะ จิ้มไปลูกอย่าให้พลาด จิ้มไปลูก เออเออ <coughs> สงสัยจะไม่รอดมังกรแม่งยิงโคตรทีอ้าวตายเฉย โอ้พี่เจไดแม่งรอคนเดียวเลย เอ้ายังไม่ให้ของอีก ให้ไปต่ออีกอะไรวะ นี่เปิดแล้วเปิดแล้วนี่อันนี้เปิดแล้วครับแผนที่เรา สิบใบแรกครับอย่าบอกนะล็อกสเปคนะไอ้น้อง เฮ้ย แสดงว่าต้องมีมากกว่าม่วงหรือเปล่าวิโคตรเท่เลย ผู้นำโอ๊กเนี่ยมีสี่ skill เนี่ย โอ้แต่ว่าปั้นยากนะมันต้องหาตัวซ้ำเยอะๆนี่ซ้ำเพียบเลย ได้ไอหมูไอหมูของคูรินมาด้วยนะฮะ อ๋อนี่ไงเขาล็อกสเปคแน่เลยเพราะว่า มันเอามาซ้ำให้เราทำดาวเนี่ยนี่เห็นไหมมันทำให้ดูเลย ว่าชั้นปั้นง่ายนะ ขอบฟ้าถ้าเล่นขอบม่วงก็ตัวใครตัวมัน ดูดีๆนะอยู่ในตรงนี้นะเหมือนเทคโนโลยีนะ อ่ามาขีดสอง ลงไปไอ้น้องไม่ใช่แสงมืดนะแต่เป็นธาตุพวกปีศาจนะฮะ ไป เอา ไอ้ผู้เฒ่า ฝ่ายออกมืดนี่โอ้โห น่าสนใจเว้ยจอมคาถา มันต้องดู skill นะฮะ เอา ไล่เวทเลยครับผม ปล่อยพิษหรือเปล่าวะ ดูดิ โอเคนะแจกอะไรอีกไหม เล่นแป๊บเดียวของตึมเลย โอเค สงสัยจะเปิดได้อีกชุดหนึ่งว่ะ หมดแล้วฮะ ก็วัดดวงเลยนะครับผม เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีงูกุลด้วย สองพันเจ็ด วีนี่มีเดดพูลด้วยครับ มีน้องนี่ด้วย มีเพียบเลย มีหลายตู้อยู่ในตู้เพชรนะฮะ ตู้อันนี้ใบฟรีสิบใบไม่มีนะฮะ โอ้ย ตายแล้ว สงสัยผมต้องเปิดทีละใบอ่ะ ถ้าเล่นต่อก็เปิดได้นะฮะแป๊บเดียว ดูว่าทีละใบของเรานะฮะประมาณ เฮ้ย แสงออก เอ้าไม่ใช่ ตกใจ แสงสีทองออก คุณไหม คุณไหม <laughs> โอ้มันรวมฮีโร่หลายตัวอยู่นะ ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> คุณไหม คุณไหม เนี่ยดราก้อนบอลก็มาเฉย เฮ้ย ไม่ออกเลยว่ะ โอ้โหเงียบกิ๊บเลย โอ้โห ผู้เฒ่าเต่าพ่อกู ไม่มาว่ะเฮ้ย ไม่ออกเลยว่ะ โคตรฮา ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเกมใหม่เนาะวันนี้นะฮะ ก็เลือกเล่นเอานะ มีทั้ง store ไทยแล้วก็อันนี้ store ไทยเนาะนี่ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คนนี้ไม่สบายก็ต้องการกำลังใจเนาะ เจอกันใหม่สวัสดีครับผม